ใครจะแกล้งลูกอีกโอ้ยลูกฉันสองงกแล้วสองงกอีกเออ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 
เออไม่ลบหรอกนะ เอาให้งอม
มันงอมมันจะงอมยังไงแล้ว
เอาให้สุดลูกเอาให้สุด
มันสุดแล้วมันเขาต้องนอนตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสองแล้ว เอ้ย
ไหวไหมเนี่ยลูกฉัน
เวน เวน เวน
ก็ลูกง่วง
ตื่นลูก มาไปนอนข้างหลังไปโอ้
อ่าไม่พ่อทำผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าไม่ทำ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 
โอ้ยไปนอนข้างหลังเลยลูกมาไปนอนข้างหลังอ่ะเอานมไป